ไม่คิดว่าจะได้
สวัสดีครับวันนี้ผมโปเป่านะครับแล้วก็พี่เอ็มจากฟาร์มิโนไทยแลนด์นะครับวันนี้เราสองคนนะครับจะไปมอบทองให้กับผู้โชคดีของเรานะครับเป็นลูกค้าของเราที่ออก XAG นะครับผม
ก็เป็นผู้โชคดีนะครับที่ได้รับรางวัลทองนะครับจากงานเปิดตัว XAG P หนึ่งร้อย นะครับเมื่อตุลาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งก็ณวันนี้ลูกค้าของเราเนี่ยทำการสั่งซื้อนะครับแล้วก็รับโดรนไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราจะไปมอบทองด้วยกันนะครับให้ถึงบ้านเลยครับ
ใช่ครับผม
ต้องสอบถามพี่ธีรพลนะครับวันนี้เป็นไงบ้างครับได้รับทองคำนะครับจากวันงานนะครับ รู้สึกเป็นไงครับดีใจ
ดีใจไม่คิดว่าจะได้
ครับ <laughs> และตอนนี้ก็ถอยโดรนมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ถอยมาจากที่ไหนครับไหนลองบอกให้เพื่อนๆเราทุกคนได้รับทราบกันครับ
ไทโยแปดเก้าครับ
ครับก็ไทโยแปดเก้านะครับก็เป็นศูนย์บริการนะครับฟาร์มอินโนลพบุรีนะครับซึ่งก็ให้บริการนะครับจำหน่ายโดรนนะครับดูแลทั้งบริการก่อนการขายแล้วก็หลังการขายนะครับผม